สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่องของอู่หรรษานะคะ เช้าวันนี้ค่ะวันที่ 21 ตุลานะคะเป็นวันศุกร์นะคะ วันที่ 21 ตุลา 2565 ค่ะฤกษ์ดีของลูกค้านะคะ เดินทางมารับรถสวยๆหล่อๆของทางอู่หรรษาคันนี้นะคะ มารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลกันต่อเนาะก็เป็นรุ่นที่นิยมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นฮีโน่เมกาหัวแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้เป็นเครื่อง jo7e ค่ะ 210 5 สูบ common rail เทอร์โบนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ก็เป็นคัสซีไทยนะคะ ราคาพร้อมเล่มทะเบียนนะคะคันนี้ก็จบอยู่ที่ 830,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วอยากจะรับรถดั้มสักคันหนึ่งนะคะ ไปไว้ใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็เชิญแวะเยี่ยมชมนะคะ สั่งจองได้ที่อู่หรรษาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นเมกาแคปนะคะ ชุดแต่งตามภาพที่เห็นเลยค่ะลูกค้าจัดให้สวยงามมากเลยนะคะ เพิ่มเติมมาคือคอกขนข้าวนะคะ สเปคของกระบะค่ะ ความยาวของคันนี้อยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ เสา 80 ระแนง 2 ตัวเนาะกระบอกดำเป็นกระบอก 4 ตันค่ะลูกค้า ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะทำความสะอาดนะคะ รอส่งมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูภายในกันเนาะ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะเบาะเดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ สวยงามแบบนี้เลยทางอู่ก็ไม่ได้หุ้มให้ใหม่นะคะ เพราะว่าเบาะมาจากนอกทั้ง3ตัวนะคะ ดูสภาพเหมือนใช้งานมาน้อยเลยค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ ก็ถอดซักล้างแล้วก็ใส่ให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะนอกเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สภาพสวยเลยภายในหัวเก๋งเนาะ หุ้มพวงมาลัยก็ใส่ให้นะคะคันนี้เป็นหนังแก้วสีเขียวตองอ่อนค่ะลูกค้า ข้างล่างข้างบนก็รื้อถอดซักล้างนะคะ ประกอบเข้าให้ใหม่นะคะสะอาดหมดจดตามภาพที่เห็นเลยค่ะ สวยงามอีกคันนึงนะคะ ตัวนี้เป็น 7E ค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ช่วงล่างคันนี้ค่ะเป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วนะคะคันหน้าเขาท้ายก็เป็น 6 น็อตนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สีน้ำเงินแก้วค่ะเล่นลายนี้นะคะ แถบกลางฝาข้างค่ะก็เล่นลายให้ด้วยนะคะ ส่วนการเดินท่อค่ะคันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทางอู่จะใส่เป็นเอสเลดไทเทนะคะปลาย4นิ้วออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ รถคันนี้ก็เป็นคัสซีไทยค่ะลูกค้าความสูงของคัสซีอยู่ประมาณ9นิ้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เหล็กรองระหว่างคัสซีกับตัวกระบอกดำก็ใส่เหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่15มิลนะคะ ของเหลวช่วงล่างน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายอย่างเงี้ยค่ะ ทางอู่ก็จะถ่ายเติมให้ใหม่ตอนประกอบทุกคันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันเลยค่ะ ทรงสวยเลยนะคะสำหรับเมกาคันนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากรับรถคันนี้ไปไว้ใช้งาน ก็เชิญแวะเยี่ยมชมนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้ามีอยู่หลายรุ่นนะคะ หลายเครื่องหลายตัวเลยนะคะ ทั้งคัสซีนอกคัสซีไทยนะคะ ชอบแบบไหนก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Hino หรือว่า Mitsu Fuso นะคะ มีให้ลูกค้าได้จับจองนะคะ เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเนาะ คันนี้ก็สวยงามอีกคันหนึ่งนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าโดนแดดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ จะมารับรถคันนี้นะคะ จากทางอู่ของเรานะคะ รับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลกันต่อนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยค่ะ ไปทำงานสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าทีมงานหรือว่าญาติพี่น้องท่านไหนนะคะ ได้เอารถออกไปแล้วอยากจะรับเหมือนคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนผลงานของทางอู่หรรษาเราได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมรุ่นนี้นะคะ รถสวยๆนะคะ เตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่งนะคะ ผลงานของอู่หรรษาเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ